สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้สิแกล้งเพิ่นอีกว่าเพิ่น สิเห็นบ่จะเอาเงินไปวางไว้ในทางมื้อนี้ <laughs> ได้ทดสอบสายตาเพิ่นอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสิเห็นบ่เด้อพี่น้อง สิวางไว้เพิ่นสิเห็นบ่ถ้าเบิ่งเด้อ สิวางไว้จังซี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิเห็นบ่เด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิย่างผ่านเพิ่นสิเพิ่นสิเห็นบ่
หลังเนาะ
ไปแล้ว <laughs> บ่เห็นคือเก่า โอ้บ่เห็นอีหลีเนาะตาบ่ค่อยดีแล้วเนี่ย เอาเห็นแล้วเว้ย เพิ่นเห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่เงิน สายตา ดีไปหน่อยหนึงแต่ว่าเห็นใบหนึ่งใบหนึ่งบ่เห็นคือว่าสายตาก็ยังบ่ทันใส่ได้ปานใดพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ